สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้กันนะครับผมก็วันนี้รายการสำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเป็น ยูฟ่า Champions League นะครับ ก็หาผู้ เข้าชิงนะครับ ผมก็จะมีหนึ่งคู่ที่ลงเตะในวันนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของ ทัศนะกันได้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เคนายวินนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็มีทุก ครบวงโคจรเลยนะครับ ที่นักเสี่ยงทายทุกท่านต้องการนะครับ ทั้งกีฬา คาสิโน สล็อต และก็หวยนะครับผม ที่สำคัญคือเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเดิมพันครั้งแรก เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าสนใจนะครับ สมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ อ่ะ มาดูฟุตบอลในวันนี้กันนะครับผม อ่ะ ไปเริ่ม ที่คู่แรกและคู่เดียวเลยแล้วกันนะ วันนี้นะครับ จะเน้นที่ ยูฟ่า Champions League เลยนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกจะพบกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ผมก็สองทีมนี้ นะครับ เป็นตัวแทนจากเยอรมันและฝรั่งเศสนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ในช่วง หก ปีก่อนนะ เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ ซึ่งไลป์ซิก วันนั้นชนะมา สี่ต่อสอง นะครับ ส่วนผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้นะครับไลป์ซิกผ่านด่านแอตมาดริดมาได้นะครับ ในเกมที่แล้วจากการ ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนเปเชนี่เจอกับอตาลันตามาก็ ชนะมา สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เกมนี้เตะที่สนามกลางนะครับที่ ลิสบอนนะครับ สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสโบอาเอเบนฟิก้านะครับ จะเตะแบบนัดเดียวรู้ผลเลยนะครับ ไม่มีเย่าเยือนนะครับ ก็ ถ้าเกิดดูจาก ศักยภาพทีมดีกรีอะไรต่างๆต้องบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่ ปีนี้เป็นปีที่เขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยจะมา ไม่เกินรอบนี้นะไม่ค่อยจะถึงรอบตัดเชือกเท่าไหร่นะส่วนมากจะอยู่แบบรอบแปดทีมเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็ตกรอบไปนะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะเข้าชิงแล้วนะเจอกับคู่แข่งที่ต้องบอกว่า เอาจริงก็เป็นรองกว่านะเพราะไลป์ซิกเป็นทีมมามืดนะเป็นทีมที่เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อประมาณสักสิบปีได้นะครับผมนักเตะเองก็ถือว่า เป็นรองเยอะในเรื่องของความเก่าและประสบการณ์นะครับผมก็ผมคิดว่าวันนี้นะครับเป็นบอลสามหน้าแหละคือ ถึงแม้ไลป์ซิกจะเป็นรองครับแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับพวกเขาน่าจะสู้แบบยิบตานะครับแต่สุดท้ายผมคิดว่าเรื่องความเก่าแล้วก็ปารีสเองเนี่ยเขาหวังกับรายการนี้มานานมากๆนะครับ ตัวที่เด็ดมีมากมายเลยทั้งเอ็มบัปเป้เนย์มาร์อิคาร์ดี้และอีกมากมายนะพวกกองกลางกองหลังคือถ้าเกิดวัดการปอต่อปอเนี่ยคือดูดีกว่า ไลป์ซิกทุกตำแหน่งเลยนะก็คิดว่าวันนี้คิดว่า ปารีสดีพอครับที่จะอาศัยความเก๋าแล้วก็ เก็บผลที่ต้องการได้ในวันนี้แล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปซึ่งเป็นรอบชิงแล้วผมคิดว่าวันนี้ปารีสมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะเล่นเต็มที่นะครับส่วนไลป์ซิกเนี่ยอย่างที่บอกไปคือประสบการณ์ยังน้อยเรื่องของนักเตะในเวทียุโรปเนี่ยคิดว่าวันนี้ เปเชน่าจะเป็นฝ่ายเข้าบินไปเนี่ยในความคิดของผมนะครับผม อ่ะ สรุปแล้วเนี่ยแหละเป็นคู่เดียวที่ฝากกันมานะก็คือผมคิดว่าปารีสเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับในหลายๆด้านคิดว่าน่าจะอาศัย ความเก๋ากว่าเนี่ยแล้วก็พาตัวเองเข้าสู่รอบชิงไปได้นะครับถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ยฟุตบอลมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับลาซิกอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้แต่ผมมองว่าปารีสวันนี้ดูดีกว่าทุกอย่างนะครับ อ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง เคนายวินนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ ทุกท่านต้องการเลยนะครับทั้งกีฬา คาสิโนสล็อตและก็หวยนะครับ ที่สำคัญคือถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรกนะครับเรามีโปรโมชั่นยินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ